เลยคิดถึงมาก
ไม่ออนแล้วนะคะ
ในที่สุด
ค่ะ
ได้ค่ะ
เริ่มเลยค่ะ
ไปเลยค่ะ
วันนี้ค่ะกับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้ค่ะกับ The Love Never Sets เนาะเป็นการร่วมมือกันระหว่าง RedElephant กับ iQIYI ค่ะเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะก็รู้สึกดีใจมากๆนะคะจริงๆงานนี้จะเป็นครั้งแรกที่เป็นซีรีส์ iQIYIOriginal ที่ทาง iQIYI ร่วมกับบริษัท RedElephant นะคะก็รู้สึกดีใจมากๆแล้วก็จะได้นักแสดงที่เยี่ยมมากๆทั้งสองคนจากเลปเต้มาเล่นเป็นนักแสดงนางนะคะแล้วก็มีนักแสดงที่เก่งๆแล้วก็อีกมากมายอะค่ะรู้สึกดีใจมากเลยค่ะอยากให้ซีรีส์นี้ทำให้คนดูที่ประทับใจทุกคนนะคะ
แล้วกับทาง RedElephant ล่ะคะ
他想问说，就这次觉得就是那个 iQIYI 小红像对于一次电视剧的合作有什么感想？有什么感想啊？
我觉得这是一个新的开始，然后我们希望未来有更多的合作。
没事。อืมเขาคุณหวังก็บอกว่ามันเป็นเริ่มต้นใหม่สำหรับทาง iQIYI ไทยแล้วก็กับ RedElephant นะคะแล้วก็ขอให้ อนาคตมันมีโอกาสได้ร่วมมืออีกมากมายค่ะ
แล้วต่อตีล่ะคะผู้กำกับเรื่องนี้เป็นยังไงบ้างคะกับซีรีส์เรื่องนี้
ก็ ตื่นเต้นแล้วก็ท้าทายดีครับแบบเป็นเพราะว่าเป็นการทำงานที่เข้มข้นขึ้นเพราะว่าด้วยความที่เรามา ทำงานดัดแปลงจากแฟนฟิก ของทางจีนอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เลยทำให้เรามีความแบบว่า ต้องเขาเรียกว่าอะไร blend กันระหว่างวัฒนธรรมไทยวัฒนธรรมจีนเพราะว่ามันก็ต้องมีดัดแปลงจากจีนมาไทยแล้วก็เพื่อให้เข้ากับวัฒนธรรมไทยอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งตรงเนี้ยเราว่าก็ค่อนข้างที่จะยากพอสมควรแล้วก็แต่ว่าก็เป็นอะไรที่ท้าทายเราดีว่ามันสนุกดีในการดัดแปลงแล้วก็ทำยังไงให้คนดูที่ไทยอินคนดูที่จีนก็สามารถที่จะดูแล้วก็เข้าใจไปได้ด้วยอะไรเงี้ยครับอันนี้คือสิ่งที่ต้องทำแล้วก็กับทีมนักแสดงทุกคนอะไรเนี่ยครับที่ทำงานมาด้วยกันทุกคนก็ทุ่มเทเต็มที่มากๆแล้วก็เป็นการทำงานด้วยกันของจาเต้ครั้งแรกด้วยก็มีความ ตื่นเต้นตรงนี้สำหรับเราแล้วก็สำหรับน้องๆเองด้วยอยู่ว่าจะผ่านไปได้ยังไงแต่น้องๆก็ตั้งใจอะไรเงี้ยครับรวมถึงทีมงานทุกคนด้วยก็ตั้งใจทำงานนี้มากทุกฝ่ายเลยทุกทีมที่จะทำให้ซีรีส์เรื่องนี้ออกมาดีอะไรเงี้ยครับ
ถามไอซีนะคะว่าอันเนี้ยเป็นแบบ original ซีรีส์ของ iQIYI ด้วย เป็นยังไงบ้างคะที่แบบถึงเลือกเรื่องนี้ขึ้นมา
ค่ะ คือจริงๆ เรื่องนี้จะเป็นเรื่องเน่ที่ของ iQIYIOriginal แล้วก็ที่พิเศษหน่อยก็คือเราเอาแฟชั่นนิยายของ
IP จีน
IP จริงนะคะแล้วก็มาตัดไปทางเป็นเวอร์ชันไทยอะค่ะคือแล้วก็จริงๆก็พูดได้เลยว่าเหลือเรื่องของซีรีส์นี้นะคะไม่เคยเห็นในก่อนที่ซีรีส์วายในไทยมาก่อนนะคะซึ่งจริงๆเราก็รู้สึกว่าตื่นเต้นมากเลยค่ะอยากให้แฟนๆชาวไทยและต่างประเทศรอดูนะคะ
ก็เรียกว่าน่าจะใกล้ on air แล้ว อยากให้แบบฝากให้แฟ ติดตามกันค่ะซีรีส์
ก็ฝาก iQIYIOriginal The Love Never Sets ฉากนั้นยังเป็นเธอด้วยนะครับก็ นอกจากแบบว่างานสนุกเข้มข้นโรแมนติกแล้วอะไรเงี้ยครับก็จะมีเนื้อหาที่เข้มข้นมากๆแล้วคิดว่าเป็นอะไรใหม่ๆที่คนดู จะ ให้อยากให้ทุกคนได้ลองชิมลองดูมากกว่าอะไรเงี้ยครับเพราะว่าเนื้อหาก็จะซ่อนสัญญาต่างๆให้ทุกคนได้ดูด้วยติดตามไปพร้อมกันสนุกแน่นอนครับฝากด้วยนะครับ
ไอชีฝากหน่อยไหมคะให้ติดตาม
ค่ะ ค่ะฝากซีรีส์และนับเนมิเซตฉานายังเป็นคือบนเว็บ iQIYI และเว็บ iq.com นะคะดูได้มากกว่า190ประเทศนะคะฝากดูด้วยนะคะเร็วๆนี้เลยค่ะ
สุดๆ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ